มีความหมานมานะครับ โอ้ยังนะขาวๆงูปะ โอ้กบครับ นี่ กบโตไงครับ นี่ตัว
ถอดออกเลยลูกเรากินเลย
หาไปยังไง
ปลาซิวครับ
โอ้ปลาซิวลงลายแล้วเลย เอาไปหมกเอาปลาซิวอ่ะ
ร้ายอยู่
โอ้พอได้หมกอยู่
กิน
ปลาซิวหน่อย ไปเอาไปเป็นขึ้น
โอ้เสียงในรถเขาคือจัดจานใช่ปะ ให้พาเทียบผลน้ำอ่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี คนที่กำลังรับชมนะครับมันนี่กับพระ พี่พระน้องมายามกุ้งครับ ดักกุ้งไว้นะครับมาเบิ่งมาชมครับว่าจะมีความหมานบ่นะครับ ดักไว้สามที่หลังเลยครับ ชมเลยครับ โอ้นี่เขาหลายหลายครับ พอได้ครับกุ้งครับ พอได้ปิด ก้อยนะครับ กุ้งตัวใหญ่ครับ หลังต่อไปนะครับ อืมครับ กุ้งครับ หมานอยู่ครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ตัวใหญ่ครับ ก้อยแซ่บๆนะครับ เต้นอยู่ครับเต้นอยู่ โอ้โหเต้นสดเลยครับ เต้นสดๆเลยครับ หลายครับ ครับเงียบผมกับใส่เป็นอาหารปลาดุกนะครับมันมีตัวนี่เข่าแน่นอนครับ นะครับ กุ้งทั้งนั้นครับ กุ้งตัวใหญ่ครับ นั่งนี่ลงไปเลิกเลยครับ ถือว่าเนาะ ใส่เลิกเนี่ยไม่ค่อยถือนะครับใส่น้ำตื้นๆน้อยๆนะครับ ริมสระขอบน้องให้น้าเห็นนะครับ นี่ครับ นี่ไม่โดน เรียบร้อยนะครับ ซี่หลังนี่นะครับ นี่นะครับ กุ้งครับตัวง่ายๆครับ ไตเต็มมุงนะครับ มานมานมานครับ นี่นะครับ สดๆเลยครับ แล้วอย่าเทครับ ตัวนี้ ตัวยังไงครับ ในกบในป้นกันแทบนะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้ามาพอกันใหม่ว่าเดี๋ยวหายังนะครับ คลิปนี้ก็ อยู่ไหนกันลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ นะ